ครับ สวัสดีครับ ครับ ผมวันนี้ได้มาติดตั้งแก๊สที่มงคลออโต้เซอร์วิสนะครับ ซึ่งมาจากชลบุรี ผมก็มีอาชีพขับแกร็บนะอยู่ที่โซนพัทยา ช่วงนี้ก็น้ำมันแพงนะ <laughs> มีค่าครองชีพสูง ตกวันหนึ่งวันละพันกว่าบาทนะครับ ผมก็เลยมาเลือกติดตั้งที่ แก๊ส ที่มงคลออโต้เซอร์วิสนะครับ ซึ่งเข้าร่วมโครงการ PT นำรถ Mazda 2 Skyactiv ครับมาติดตั้ง ซึ่งเป็นระบบ Direct Injection นะซึ่งจะติดตั้งยากกว่าแต่ที่นี่ก็สามารถติดตั้งได้ ครับ อ๋อซึ่งได้เข้าร่วมโครงการกับ PT ครับผมซึ่งได้รับส่วนลด10,000 บาทครับผม มาครั้งแรกเลยนี่ ก็รู้สึกประทับใจครับว่า ก็คือแบบประทับใจแล้วก็ดู บริษัทเขา มีมาตรฐานในการติดตั้งแก๊สครับก็มั่นใจมากครับว่าเราจะ มีมาตรฐานเพื่อนที่ อยากจะเข้าร่วมโครงการก็ กับ PT ก็สามารถมาติดตั้งได้ที่มงคลออโต้เซอร์วิสนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ สภาพน้ำมันก็ราคาขึ้นเรื่อยๆนะ <laughs> ซึ่ง มันก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก เพราะว่าผมก็อยู่ใน อาชีพขับแกร็บเหมือนกัน ครับผม
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร
มงคลออโต้เซอร์วิสโอเค
เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย